ช่วงแรงๆขายได้องค์เก้าแสนปัจจุบันเหลือห้าแสนกว่าบาท แต่อันนี้เขาล้าวไปหน่อยอะ แต่ดียังแท้ ผมว่าคราวนี้ปกตินะคนเอาพระกับกระเพาะกระเพาะปลามานะจะขายได้กับกระเพาะแค่กระเพาะปลาพระขายไม่ได้เพราะส่วนใหญ่คนที่มีกระเพาะมีสองอย่างเนี่ย
อืม
พระไม่มีราคา แต่คราวนี้พี่เป็นคนเดียวที่มีราคาด้วย
เป็นคนมีราคา
เป็นคนมีราคาเป็นคนมีราคา ล้าวหมดเลยอ่ะ
อ้าว สังเกตว่าเห็นบางองค์มันจะมีตะกรุดใช่ไหมคะอ่าอ่าอ่า
ตะกรุดใช่ใช่องค์หนึ่งไม่มีตะกรุด
แต่ก็คือรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับแต่ กล้องผมมันเป็นอะไรมันไม่รู้มันถ่ายไม่ค่อยจะชัดเลย เดี๋ยวนะ นะครับ ตรงนี้นะ
มันกระเทาะอันนี้คือที่ร้าว
มันกระเทาะด้วยแล้วมันแตกร้าว
อืม
แล้วร้าวหน้าไม่พอร้าวหลังอีก เดี๋ยวถ่ายพี่ดู มันเก็บไม่ดีอ่ะโดนความร้อน
ก็คือมันเหมือนกับยืดยืดหดหดแล้วมันร้อน
ไม่ใช่ไม่ คือบางทีมันอยู่ที่การเก็บกับการกดพิมพ์พอกดพิมพ์มาสมมติว่ามีรอยลั่นอยู่แล้วมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ร้าวหมดเลย งงกล้องผมมาเดี๋ยวกันนะพี่แป๊บหนึ่งนะ กล้องตอนนี้มันเหมือนถ่ายแล้วมันเดี๋ยวดูองค์อื่นก่อน โอ้แพ้หมดเลย แพ้หมดเลยแปลว่าที่บ้านมีอีกเยอะนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมไปบ้านพี่แทนพี่ไม่ต้องมาละ
เพราะว่าจะชวนคุณบอยไปที่บ้านเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ว่าพี่
เดี๋ยวมันจะมีมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณพ่อเขาแยกไว้แล้วเขาก็
ผมว่าผมต้องไปบ้านพี่แล้ว
เขาส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยมทอง
แต่องค์นี้ต้องแกะดูนะแนวทางองค์นี้น่าจะเก
อืม
ไอ้ว่าฝั่งนั้นนี่น่าจะเกใช่อันนี้น่าจะเก แต่หลวงปู่โต๊ะคือหลวงปู่โต๊ะเป็นพระไม่เก่ามากสองพันร้อยยี่สิบกว่า
อืม
แต่อันนี้เก้าสองสี่เก้ากว่าห่างจากรุ่นเนี้ยสามสิบปี
อืม
มันจึงมีโอกาสเก๊เก่าเยอะมากตอนนี้ดูเบื้องต้นน่าจะเก๊สูงนะแต่ตรงนี้แท้หมดแต่เดี๋ยวผมจะถ่ายองค์ที่ร้าวให้ดู ที่แท้หมดฮะแท้ทุกองค์
เออ
แต่ตอนนี้เสียดายองค์เนี้ย ร้าวร้าวหลังร้าวหน้า
อาจจะไม่ได้เกิดจากพวกเราก็ได้มั้ง
ไม่ไม่พี่ไม่ได้ทำเองหรอก
อืม
เห็นไหมล้าวหมดเลย
อืม นี่คือรอยร้าว
นี่
เพราะว่าเป็นรอยเส้นผม
ไม่ใช่เส้นผมมีตรงนี้เส้นหนึ่ง เนี่ยตรงนี้เส้นผม แต่นอกนั้นพี่ลองดูนะ
อืม
นี่คือรอยร้าว
เออ
ใช่ครับร้าวหมดเลยนี่นี่ก็ร้าว
อืม แต่ร้าวตามรอยร้าวปลิเลย
เนี่ยร้าวหมดเลย แต่ดีแท้ เห็นไหม นะตรงนี้เก็บไม่ดีเลยเนาะ มีเท่านี้เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวมีอันหนึ่งที่จะให้ดูแต่ว่าไม่ได้เอามานะคะ
ไหนมีอันไหน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูรูปให้
มันจะเนี่ยค่ะไอ้ส่วนที่พ่อเขาจะเก็บไว้เป็น
โอ้อันนี้ไม่ใช่
อืมแยกไว้แล้วใส่
อันนี้คือชุดที่หวง
จุดห่วง ค่ะเขาเลี่ยมเอาไปเลี่ยมทองส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยมทอง
ชุดหวงชุดหวงไม่ใช่ ชุดหวงไม่ใช่ครับ ชุดที่หวงกับไม่ใช่ องค์นี้ต้องดูองค์จริงนะ ถ้าแท้องค์นี้หลายล้าน
อืม
แต่ตอนนี้ดูเบื้องต้นไม่น่าจะแท้นะ
อืม
องค์นี้แท้แต่หลักหมื่น
อืม
ไม่แพงทองแพงกว่าพระ พวกสมเด็จสงสัยพี่เสร็จหมดเลย เนี่ยอย่างนี้ไม่แท้เลย
อืม
นี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุตส่าห์ไปเลี่ยมทอง
มีองค์นี้แท้องค์นี้ขายได้ประมาณแสนหนึ่ง
เพราะเขาชอบ
เขาชอบสมเด็จ คืออย่างนี้พระตรงเนี้ย
แต่เขาเป็นคนจีนไงคะเขาก็
ตรงเนี้ยไปเช่าจากวัดชุดนี้คือชุดเช่าจากวัดชุดเนี้ยเขาไม่ทันไปเช่าจากวัด
อืม อืม อืม
อันนี้น่าจะเช่าต่อเพื่อนมา
อืม
ก็เลยเป็นพระที่แบบแต่ผมเล่นดูให้นะว่ามีอันไหนมั่ง พระทุกองค์ของพี่ถ้าไม่ใช่สมเด็จแท้หมด
นั่น
แต่พอเป็นสมเด็จองค์นี้ต้องดูว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะไหมถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะก็องค์ประมาณเจ็ดหมื่น
อืม อืม
แต่โชคดีที่พี่มีตรงนี้แล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสมเด็จแล้วล่ะ
อืม
จริงๆหมดแล้วหมดหมดแล้วใช่ไหมถึงแค่ตรงนี้
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ที่บ้านมีอีกไหม มีมีหลวงปู่โต๊ะเป็นพวกทองคำมีไหม
มีอีก ไม่มี
องค์เป็นล้านหมดทุกรุ่น
น่าจะไม่มี
อืม
ทองคำก็จะมี
มีไหม
ทองก็มีองค์นี้
นี่ล้าวหมดเลย อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะไม่เล่นกัน เนี่ยผมเลื่อนให้หมดแล้ว อย่างนี้ ชุดเนี้ยผมเช่าที่หนึ่งล้าน
อืม
ชุดนี้หนึ่งล้าน แล้วเดี๋ยวองค์นี้แกะดูให้ว่าแท้ไม่แท้
อืม
เอ่อโก้โก้มานั่งแกะตรงนี้หน่อยแกะตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมดูกระเพาะปลาให้ เดี๋ยวผมจ่ายหนึ่งล้านก่อนไหมหรือจะโอนจ่ายทีเดียวโอนทีเดียวนะ
อืม ทีเดียวค่ะ
ทีเดียวนะอันนี้หนึ่งล้านก่อน อันนี้องค์เดียวอันที่ผมหยิบ เอาถาดมาวางตรงนี้
กล่องเราเก็บนะ
กล่องเก็บกล่องที่เก็บในอันนี้กล่องให้ผมนะโอเค โอ้นี่มันเมื่อวานที่ผมบอกว่ามันเป็นปลาไม่แพง แต่ผมจ่ายตังค์พี่แล้วผมค่อยเก็บนะผมไว้ตรงนี้ก่อน นี่ปลาถูกหมดเลย อันนี้ไม่ใช่ตัวแพงนะ
อืม
เพราะถ้าใช่ตัวแพงอ่ะผมวิ่งไปหาพี่เหมือนกัน
อืม
พอไม่ใช่ตัวแพงก็พี่วิ่งมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อ่า
ทั้งหมดคือปลาแบบเดียวกัน
อ่าฮะ
เป็นตัวนี้แล้วเขาพับให้มันเป็นตัวนี้
อ๋อ
แล้วหนวดคือการเลาะข้างตัวออกมา
อ๋อ
แล้วก็มายัดไม่ใช่
มามายัด
<coughs> ให้เราสังเกตนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ
อ๋อคือคือเขาจะตัดแต่ว่าไม่ผ่าใช่ไหม
ใช่ครับตัดแล้วก็มายัดให้มันเป็นรูจมูกหมู
อืม
กระเพาะปลาที่มันมีรูจมูกแบบนี้ นี่คือกระเพาะปลาปลอมเป็นเพราะปลาแท้เท่าที่เป็นกระเพาะปลาแท้ที่ปลอมเป็นกิมจิ
อืม อ๋อ
อ่าปลาปลอมเป็นปลาแพงแบบในรูปนึงอ่าปลาเป็นอ่าปลอมเป็นแบบนู้นในรูปนี้อ่า
อ่าอ่า
อันนี้คือปลาชนิดเดียวกันทั้งหมดเนี่ยแบบเดียวกันเดี๋ยวผมดูให้อันนี้คือปลากระพงไอ้นี่ไม่ ไม่ใช่เนี่ย โอ้ อันนี้คืออันนี้คือตัวเดียวกันแต่เป็นตัวเล็กอันนี้ลูกปลา หมดเลยทั้งถุงเลย ขอโทษนะ เหมือนกันเหมือนกันโอ้นี่ดูเก่งนะเนี่ย ดูเก่งนะเนี่ย
เมื่อกี้คุณบอยบอก
ใช่ใช่ ปลาที่มันมีหางเดียวแบบนี้เหมือนกันเหมือนกันอันนี้ตัวใหญ่หน่อย
อืม
แต่อันนี้ไม่เหมือนอันนี้ถูก โอ้ฝุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้จะเหมือนนี้ มีสองตัวนี้ไม่เหมือนเขาแต่สองตัวนี้ถูกกว่าถูกกว่าพวกนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมชั่งให้ แต่ต้องเอาถาดเอาถาดมาลองดูถาด อันนี้ถูกมากไอ้ไอ้พอมันตัวเล็กเนี่ยจะถูก
ที่เขากินกินกัน
นี่คือชุดเนี่ยคือชุดที่กินได้ทั้งหมดเลย
อืม
แต่ตัวเล็กมันจะหั่นง่ายกินง่ายกว่าตัวใหญ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง โอเค ผมว่า แกะได้ไหม เอาวางวางเดี๋ยวงงโอเค เดี๋ยวผมเซตศูนย์ก่อน ศูนย์ไหม รอศูนย์ก่อน โอเคได้แล้วพอแล้วพอแล้วจ้ะ อ่ะผมชั่งไอ้ตัวเล็กๆก่อนแล้วกันนะ อืมฝุ่นเลย ชุดเนี้ยผมซื้อสองหมื่นห้า
อืม
นะสองหมื่นห้านะเอาออกก่อนอ่ะตรงนี้เอาเอานี้เอาไปวางลงพื้นก่อนก็ได้ อะไรผมชั่งรวมให้ไอ้ตัว
ก็รู้ว่าตัวนี้จะมีราคา
ไม่ใช่เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
ทำเลียนแบบ
ใช่ครับ ที่เป็นคนแรกที่มาแล้วพระได้ได้เงินมากกว่ากระเพาะปลา นี่หนูยังแทะเลยเนี่ย
แม่บอกว่าน่าจะห้าสิบหกสิบปี
ใช่ครับพวกนี้เก่า หนูต้องระวังฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้ผมซื้อหกหมื่นห้า ก็เป็นเก้าหมื่น
อืม
เก้าหมื่นเป็นหนึ่งล้านจากเก้าหมื่นนะ
อืม
ก็ตีเป็นแสนไปเลยคุณบอย
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนโอเคอ่ะผมโอนให้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเป็นไงมาไงนี่ผมไม่รู้ว่าพี่มีพระหลวงปู่โต๊ะไม่งั้นผมวิ่งมาเลยนะ
นะ
ไม่เพราะพวกนี้มันถูก
อืม
เราน่าจะส่งภาพแม่ไปด้วยนะ
อันนี้เก็บเลยนะ บอยอันนี้เก็บเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลย